ยินดีต้อนรับผู้ปกครองนักเรียน ในการประชุมผู้ปกครอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนอนุบาลโนนดินแดง โรงเรียนอนุบาลโนนดินแดง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อย หมู่ที่ เจ็ด ตำบลโนนดินแดง อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ ภายใต้การบริหารงานโดย นายอัครินทร์ โพเหมือน ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลโนนดินแดง และนายปวลิศร สาโรจน์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลโนนดินแดง มีจำนวนนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบเก้า คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบเจ็ด คน ภาพความสำเร็จในปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียน หนึ่ง ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน การศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง ประกาศนียบัตร รางวัลสถานศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับคุณภาพ ดีมาก การบริหารจัดการศึกษาด้านนโยบาย ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม สาม ได้รับรางวัล สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับจังหวัด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภท สถานศึกษาดีเด่น ระดับเงิน จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ ครู หนึ่ง โล่ประกาศเกียรติคุณ รางวัล ครูดีไม่มีอบายมุข ปีที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องในวันครูโลก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานกองทุนสนับสนุน การส่งเสริมสุขภาพ สอง โล่ประกาศเกียรติคุณ รางวัล ครูดีในดวงใจ ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม เกียรติบัตรเข้าร่วมประชุมปฏิบัติการระดับชาติ การจัดการศึกษาเพื่อแก้ปัญหาเหล้าบุหรี่ด้วยคำพ่อสอน ครั้งที่ หก จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่ เกียรติบัตรครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภททดลอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ห้า เกียรติบัตรครูผู้ฝึกสอน นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้ ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หก เกียรติบัตรผ่านการอบรม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ จากกลุ่มโรงเรียนโนนดินแดง ร่วมกับมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทย เจ็ด เกียรติบัตรผ่านการอบรมการปฏิบัติการ การเขียนวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice จากโรงเรียนอนุบาลโนนดินแดง แปด เกียรติบัตรผ่านการอบรมปฏิบัติการ การเขียน ว พี เอ ของข้าราชการครูสายการสอน จากโรงเรียนอนุบาลโนนดินแดง เก้า เกียรติบัตรผ่านการอบรมปฏิบัติการ การจัดทำ คิว อาร์ Code จากโรงเรียนอนุบาลโนนดินแดง รางวัลระดับประเทศและระดับชาติ หนึ่ง รางวัลเหรียญทอง ระดับชาติ กิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภททดลอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ สอง รางวัลเหรียญทอง ระดับชาติ กิจกรรมการประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ประเภทเด็กพิเศษเรียนร่วม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ สาม รางวัลเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดง ในการสอบแข่งขันทางวิชาการนานาชาติ วิชาคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี และเป็นตัวแทนเข้าสอบรอบสอง ระดับประเทศ ณ จังหวัดนครราชสีมา รางวัลระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม หนึ่ง รางวัลเหรียญทอง กิจกรรม ฉีกตัดปะภาพ ระดับปฐมวัย สอง รางวัลเหรียญทอง กิจกรรม ปั้นดินน้ำมัน ระดับปฐมวัย สาม รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันกรสี่ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สี่ กิจกรรมร้องเพลงคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และ สี่ถึงหก ห้า กิจกรรมเล่านิทานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก หก กิจกรรมร้องเพลงสากลหญิง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เจ็ด กิจกรรมประดิษฐ์ของเล่นจากวัสดุธรรมชาติ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก แปด รางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันคิดเลขเร็ว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เก้า รางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก แผนงานและแนวทางการพัฒนาเพื่อให้ได้คุณภาพสูงขึ้น แผนปฏิบัติการที่ หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน หนึ่ง โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต สอง โครงการรักการอ่าน เพื่อส่งเสริมวินัยรักการอ่าน และเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ สาม โครงการโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนสุจริต โรงเรียนสีขาว เพื่อส่งเสริมความซื่อสัตย์ สี่ โครงการเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมทักษะพื้นฐานอาชีพ ห้า โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ เพื่อส่งเสริมสุขภาพกาย และกิจกรรมการเรียนรู้ และการป้องกันตนเองจากโรคระบาด ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า แผนปฏิบัติการที่ สอง ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ หนึ่ง โครงการปรับภูมิทัศน์และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ สอง โครงการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา พัฒนา สามร้อยหกสิบ องศา แผนปฏิบัติการที่ สาม ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หนึ่ง โครงการพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอน สอง โครงการพัฒนาครู นวัตกรรม และกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอน โรงเรียนอนุบาลโนนดินแดง ขอขอบคุณผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง
ชาวแดงขาวยืนยาวนาน